นะทำหน้าเหมือนแบบอีโมจิทั้งหมดนี่เลย
เอาเหรอ เมื่อกี้ไปฝึกทำหน้ามา
ไม่น่าเป็นทำหน้า
แล้วทำไมมันมีช่องข้างหลังรู้ป่ะเรามาทำอะไรวันนี้
ทำไอติม
นี่ทุกคน
น้ำหมายถึงทำไอติมน้ำแข็ง
เราจะทำ
ป๊อปอิดเอา
ไอติมน้ำแข็งอีโมจิ pop it นี่คือสตรอเบอรี่ตรงนี้เด็กคะบอกว่าสามารถเล่นเป็น pop it ได้โดยการยังไง
กด
นี่กดได้อยู่นะ
มันก็ใช้มันใหญ่ๆแล้ว มันก็ใช้มันใหญ่ๆ
HarpHiTV
ฮาไฮทีวี
โหนี่กดอะไรกันทุกคน กดโหนี่จะบอกนะว่านี่คือ pop it pop it อะไรเนี่ย
พระเวทอโมจิ
ฮะ pop it อีโมจิ face pop it หน้าอีโมจิ
ฮะ เฮ อี
โอ้ เด็กคะไปไหนเด็กคะป่ะ
นั่นใหญ่
ไหน
นั่นใหญ่
เด็กคะมีไหม
เมื่อกี้นะทำท่านะทำเหมือนนะทำหน้าเหมือนแบบอีโมจิทั้งหมดนี่เลย
เอาเหรอเมื่อกี้ไปฝึกทำหน้ามา
ไม่น่าเป็นทำหน้า
แล้วทำไมมันมีช่องข้างหลังรู้ป่ะเรามาทำอะไรวันนี้
ทำไอติม
นี่ทุกคน
น้ำหมายถึงทำไอติมน้ำแข็ง
เราจะทำ
ป๊อปอิดเอา
ไอติมน้ำแข็งอีโมจิ pop it นี่คือสตรอเบอรี่กับนมเราจะมา
เพราะมันไม่ค่อยเป็น pop it
ตรงนี้เด็กคะบอกว่าสามารถเล่นเป็น pop it ได้โดยการยังไง
กด
นี่กดได้อยู่นะแต่ว่าแต่ว่ามันจะดันขึ้นมา
ตัวมันจะขึ้น บางอันมันจะดันขึ้นมา
ไม่ใช่ทำมาบดี ปาก
หน้ายิ้มอ่ะหน้าโหด หน้าหัวเราะ มีทุกหน้าเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เราทำไอติมเสร็จว่ามันจะเป็นหน้าออกมาไหม
มันไม่มีหน้าโหด
โอ้ อ่ะเริ่มทำยังอ่ะเวลาทำเราก็ต้องกลับด้านหน้าอีโมจิ อ่ะดิครับกลับด้านหน้าอีโมจิเริ่มยัง อ่าโดยเราจะใช้สลิงดูดเอาน้ำสตรอเบอรี่กับนมใส่ลงไปในช่อง ช่องอีโมจิทั้งหมดอ่า
ยุบยุบยุบ
แล้วแต่ใครจะชอบรสนมรสสตรอเบอรี่เลือกได้เลยดูด
ให้เราด้านนี้สตรอเบอรี่ด้านนี้
เอาเลยครับน้องดูดไม่เป็นสอนน้อง วิธีดูดอย่างนี้ดึงขึ้นเราจะได้สตรอเบอรี่ออกมา อ่า
การแรกสตรอเบอรี่
ของเด็ก ของเด็กดูดนม โอ้โห อ่าปั๊มลงไปเบาๆนะเด็กเบาๆ ใส่ในช่อง นี่ของเด็กครับเด็กครับชอบสตรอเบอรี่เหรอเอาสตรอเบอรี่ก่อน
ไม่
ใส่ด้วยใส่ด้วย
นี่ของเด็กเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เราแกะออกมาว่ามันจะเป็นหน้าอีโมจิหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น ทุกคนดูนี่ ทำไมของน้องมันเละอย่างนี้
หาไม่เห็นเลยเลย
ไม่เป็นไร ถ้านมกับสตรอเบอรี่มันลงช่องแล้วไม่เป็นไร อู้ของเด็กฮาร์ปทำอย่างสวยเลยอะตรงไหนมันเปื้อนเราก็แค่เอาอะไรกระดาษทิชชู่ก็ได้นี่ซับ เราก็เราจะเอากระดาษทิชชู่ค่อยๆ นี่ซับซับ
ซับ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 
ซับ ค่อยๆดูดเอาตรงที่มันเกินออกมา อย่างนี้ก็ได้ มันก็จะไม่เลอะ กระดาษทิชชู่มันช่วยได้ นี่ไง โอ้ของเด็กฮาร์ปจะเต็มแล้ว ตอนนี้เด็กฮาร์ปเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังทำความสะอาดที่มันเลยอยู่ข้างนอก เวลาที่ไอติมเราแข็งแกะออกมามันจะได้สวยสวย
ยู ยูยู ยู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 จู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 
โอ้โหนี่สนุกเลยเด็กสนุก
จู
ของอาอาของเด็กฮาร์ปรอน้องก่อนน้องยังไม่เสร็จ
โอเค
เดี๋ยวรอน้องก่อน
อุ้ย
ได้ นี่อย่ากินแบบน้องก็ได้ <laughs> น้องมันดูดเอาดูดเอาแล้วเนี่ย น้องมันกินด้วย
ปะปู
โอ้ยอะไรกันไม่เอามือจุ่มนะ
อาใช่ไหมจุ่ม
เฮ้ย น้ำ
โหนี่หิว <laughs> ทำเสร็จแล้วหิว โอ้โห โอ้โห โห นี่มันหิวอะไรกันเนี่ย โหนี่เด็กสองคนนี้หิวอะไรกันเนี่ย เมื่อทำเสร็จแล้วก่อนที่เราจะเอาไปใส่ฟรีซเราก็จะใส่ตรงไหนก่อน
ดื่ม
ใส่ปากก่อน เดี๋ยว
ไม่ใช่ทำนมเยอะกับสตรอเบอรี่
โอ้โห ผสมนมกับสตรอเบอรี่ด้วย
อืมอะไร
ไว้
อืม
ทีมส้มให้มิกซ์
เป็นนม เป็นนมชมพู เป็นนมสตรอเบอรี่ โอ้ ระวังเหนียวนะ
Let's try.
ระวังเหนียว
พอนะกินนมชมพูไปเรื่อยๆนะก็ปวดท้อง
อิ่ม <laughs>
ไม่ปวดท้อง
อิ่ม ห้ามอ้วกไปเลย
ปวดแค่ไหม
ไปเลย เราจะเอาไปใส่ช่องฟรีซกันแล้ว
Hey, no, no, no. Not help like that. I grab this.
โห นี่จะได้ใส่ช่องฟรีซไหมเนี่ย มันจะไม่หกก่อนหรือ
Hey, be careful.
ว้าย
Be careful.
<laughs> โอ้ย มันจะหกก่อนได้ใส่ช่องฟรีซนะเนี่ย
มันไม่หกแม่เปิดช่องผิดนะ
หกเด้อ ตอนนี้เราจะใส่ลงไปทั้งถาดอย่างนี้นะ เพราะว่าเรากลัวมันหก ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่มันแข็งโอเคไหมทุกคน
บ๊ายบาย
บายบาย อ่ะปิดเด็กหาปิด ปิดตู้เลย อุ้ยอะไรอะไรไอติมเราเป็นไงบ้างไปเร็วตอนนี้มืดแล้ว เราจะมาดู imoji pop it ไอติมเรา นี่ไปเราไปแกะกันที่โต๊ะกันเลย มาดูซิทุกคน เนี่ยของของน้องเนี่ยยังไม่แข็งดีเลยนะเพราะว่าเนี่ยรีบไงแม่บอกแล้วว่ามันยังไม่แข็งดี นี่กลัวไม่ได้กินกันนะเนี่ยอ่ะแกะของใครก่อนอ่ะของเด็กฮาร์ปมา
ครับ ครับกับน้อง
ไม่ไปไหน
แกะยังไงคว่ำใส่นี่ไหม
ไม่ไป ต้องปาเบียเกอร์มันออกต้องปาเบียเกอร์ต้อง
ไม่นี่เราคว่ำใส่ถ้วยเหรอหรือยังไง
คว่ำ
ออก
ไม่คว่ำนี้
ไม่ได้อ๋อคว่ำอย่างนั้นโอ้โหนี่มันยังไม่แข็งดีเลยแม่บอกว่าให้รอพรุ่งนี้เช้าไม่เชื่อ
ไม่เข้าใจมันไม่มีนายไปหา ไม่เข้าใจมันใหญ่ๆต้องทำก่อนไม่ต้องทำไม่ต้องทำก่อนมันจะใหญ่ๆ
ทุกคนนี่มันคือไอติมเม็ด pop it เป็นก้อนๆเลยนะทุกคน
ใช้ต้องพับพับ
อืมเดี๋ยววันหลังเราก็ใส่น้ำอะไรเข้าไปก็ได้ โอ้โหนี่ทำกินได้ทุกวันเลยนะเป็นไอติมก้อน
พับ
อืม
พับไม่มันเป็นพับเป็ด
วันหลังวันหลังเราเอา Pop It Among Us มาทำไอติมมาเอาไหม กล้าไหม
ก็
กล้าเหรอ เอาของของในครับเสร็จหรือยัง โอ้โหอุ้ยน้ำกระจายโอ้โห โอ้มันดูดโอ้ยสกปรกแล้ว
ไม่เข้าใจมันใหญ่ๆแล้ว ไม่เข้าใจมันใหญ่ๆไม่ไม่ไม่ใช่ นะครับ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นมันบุ๋มหมดเลย
ไม่เข้าใจมันใหญ่ๆแล้ว
ดูดโอ้โหมันดูด อ้าวของน้องได้กินไหมเนี่ยเด็กครับช่วยน้องก่อนได้ไหมเร็ว
มันใหญ่
น้องจะไม่ได้กินแล้วมันละลายแล้วเนี่ยเด็กครับช่วยน้องก่อน มาทุกคนเรามาชิมกันเลย เป็นยังไงบ้าง
อืม
หวานหอมอร่อยเนี่ยมันเป็นเม็ดเม็ด pop it แล้วมันกินง่ายมากเลย
อืม
อืม โหนี่ตอนนี้เอามารวมกันแล้วนะกินด้วยกันนะเร็วเร็ว
อืม
มากินด้วยกันเร็วมันจะละลายก่อน
พออิ่มแล้วเอาช้อนมาตุ้มตุ้ม
ไม่เอาอิ่มแล้วก็อิ่มไปสิครับ
ไม่อิ่มแล้วก็ตุ้มตุ้ม
อืม
อืม
อืม อร่อยมากหยิบง่ายด้วยละลายแล้วเนี่ย หยิบกินง่าย
อืม
อืม
ให้คนทำอย่างนี้คนใส่มันใหญ่ๆ
อิ่ม
อิ่มแล้วเหรอ โอ้โห เหลือตั้งเยอะ เอาไปแล้วไปแล้วไปกิน่น้ำกันไป
ให้มันใหญ
สนุกไหมสนุกไหมไอติมไอติม pop it สนุกไหม เด็กครับไปไหน
ๆหนุกแดะ
อ้าวอ้าวไปแล้วเด็กครับไปล้างมือแล้วไปแล้วนะคะผม เดี๋ยวรอติดตาม pop it คลิปต่อไปแล้วกันนะคะ
งานมา
เอา
บ๊ายบาย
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 เฮ้ย เอาช้อนมาทำอะไรเนี่ย ไปแล้ว
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ